เด็กขอทานตัวเล็กๆ ที่ไม่มีใครเหลียวแล กลับกลายเป็นผู้กอบกู้ชีวิตเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ชั่วขณะหนึ่งที่ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง ชะตากรรมของทั้งสองพลิกผันไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับโชคชะตา และอาจเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตไปตลอดชีวิต เด็กขอทานตัวน้อยนั่งอยู่ข้างถนน แสงแดดยามบ่ายร้อนจัดแผดเผาผิว ฝุ่นลอยคลุ้งในอากาศจนแทบหายใจไม่ออก เสียงรถยนต์ดังแตรแหลมกรีดหู กลิ่นควันดำจากท่อไอเสียแสบจมูก เด็กยกถ้วยเก่าๆขึ้น เสียงเหรียญกระทบก้นถ้วยเบาๆแทบไม่ดัง สายตาผู้คนส่วนใหญ่เฉยชา บางคนมองด้วยความรังเกียจ บางคนเดินผ่านไปเหมือนไม่เห็น ทันใดนั้นรถหรูคันหนึ่งแล่นมาด้วยความเร็ว เสียงเบรกกระทันหันดังเอียดสถานถนน ร่างของเศรษฐีใหญ่ในชุดสูทหรูโซเซลงมาจากรถ เขาหน้าซีดมือกุมหน้าอกหายใจขัด ผู้คนรอบข้างแตกตื่น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย เด็กขอทานตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ฝ่ามือสั่นแต่รีบคว้าถังน้ำเล็กๆที่อยู่ใกล้ เขาวิ่งเข้าไปใกล้ร่างเศรษฐี เหงื่อไหลอาบใบหน้าปนกับฝุ่นจนแสบตา เสียงรอบข้างอื้ออึง บางคนร้องตะโกน บางคนถอยหนีด้วยความกลัว กลิ่นน้ำมันรั่วจากรถผสมกับกลิ่นเหงื่อและฝุ่น บรรยากาศหนักขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เด็กน้อยย่อตัวลง เขาตะโกนเรียกด้วยเสียงสั่นเครือ เศรษฐีจ้องตาเด็กด้วยแววตาตื่นตระหนก ริมฝีปากเขาสั่นพยายามจะพูดบางอย่าง แต่เสียงขาดหายไปกลางคัน แล้วจู่ๆร่างใหญ่ก็ทรุดลงกับพื้น ดวงตาปิดสนิท เสียงร้องตกใจดังสนั่นไปทั่วทั้งถนน ฝูงชนแตกตื่น เสียงคนวิ่งอึกทึกสะท้อนก้องไปตามถนน บางคนกรีดร้องด้วยความตกใจ บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป แต่ไม่มีใครก้าวเข้ามาใกล้ เด็กขอทานตัวน้อยหายใจหอบ หัวใจสั่นแรงเหมือนกลองรัว เขาวางถังน้ำลงข้างตัว แล้วใช้สองมือพยายามประคองร่างของเศรษฐี แขนเล็กๆสั่นไหวด้วยแรงที่แทบหมดสิ้น เขาเอื้อมมือไปตบแก้มเบาๆ เสียงร้องเรียกดังลอดออกมาจากลำคอ เศรษฐีไม่ตอบสนอง มีเพียงเสียงหายใจเฮือกสั้นๆแผ่วเบา เหมือนเปลวเทียนที่กำลังจะดับลง กลิ่นควันจากเครื่องยนต์ที่ยังทำงานอยู่ ลอยปกคลุมจนแสบตา อากาศร้อนอบอ้าวกดทับบรรยากาศ เหงื่อไหลลงสู่ดวงตาของเด็ก แต่เขากลับไม่กระพริบ ไม่ยอมละสายตาออกจากร่างที่นอนแน่นิ่ง ผู้คนรอบข้างยังคงลังเล เสียงกระซิบดังไปทั่ว เขาจะตายหรือไม่ ทำไมไม่มีใครช่วยเลย เด็กนั่นกำลังทำอะไร เด็กขอทานสูดหายใจเข้าลึก เขากดหูลงใกล้อกของเศรษฐี เสียงเต้นหัวใจดังเบาๆขาดหายไม่เป็นจังหวะ ความเย็นจากผิวกายของเศรษฐีซึมซาบเข้ามาจนเด็กขนลุกซู่ ในเสี้ยววินาที เขานึกถึงคืนที่ตนเองเคยนอนข้างถังขยะ เสียงลมหายใจของเขาเองก็เคยขาดห้องเช่นนี้ ความกลัวครั้งนั้นกลับมาเต็มหัวใจ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ชีวิตของเขา มันคือชีวิตของคนตรงหน้า เด็กน้อยกดมือเล็กๆลงบนอกเศรษฐี แรงกดสั่นคลอนแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เสียงคนรอบข้างดังขึ้นด้วยความประหลาดใจ เด็กนั่นกำลังช่วยเขาอยู่ เขากำลังพยายามจริงๆ เศรษฐีสะดุ้งเล็กน้อย เสียงไอแผ่วเบาดังออกมาจากลำคอ ริมฝีปากขยับเหมือนจะเปล่งถ้อยคำ ดวงตาค่อยๆเปิดขึ้นช้าๆ แสงสะท้อนจากถนนกระทบตาเด็กน้อย ทันใดนั้นเสียงไซเรนรถพยาบาลก็ดังขึ้น แสงไฟสีน้ำเงินกระพริบสะท้อนอาคารสูงรอบถนน เสียงดังนั้นตัดผ่านความโกลาหลฝูงชนหันไปมองเป็นแถว แต่สายตาทุกคู่ยังจับจ้องที่เด็กขอทานกับเศรษฐี เด็กหันไปมองรถพยาบาลที่กำลังใกล้เข้ามา หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด เขายังคงกุมมือของเศรษฐีไว้แน่น ในดวงตาคู่น้อยมีทั้งความหวาดกลัวและความหวัง และในวินาทีนั้นชีวิตของเขากำลังเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว เสียงยางรถพยาบาลเสียดสีกับถนน ประตูหลังเปิดออกทันที เจ้าหน้าที่กู้ชีพ3คนวิ่งตรงเข้ามา เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังทีรัว อุปกรณ์ช่วยชีวิตแกว่งไกวไปมาในมือพวกเขา ฝูงชนรีบไถให้ทาง สายตาทุกคู่จับจ้องไม่กระพริบ ลมหายใจของผู้คนเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ ความเงียบปกคลุมชั่วขณะ มีเพียงเสียงเครื่องยนต์รถพยาบาลที่ยังสั่นสะเทือน เด็กขอทานตัวน้อยยังนั่งข้างเศรษฐี มือเล็กๆกุมแขนของชายร่างใหญ่แน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะปล่อยให้เขาหลุดมือ แต่ก็เต็มไปด้วยความดื้อรั้นที่ไม่ยอมถอย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งคุกเข่าลงข้างร่างเศรษฐี เขาตรวจชีพจรอย่างรวดเร็ว อีกคนหยิบถังออกซิเจนขึ้นมา เสียงฝาเปิดดังคลิกก้องสะท้อนในใจเด็ก เขามองทุกการเคลื่อนไหวด้วยดวงตาเบิกกว้าง เศรษฐีหายใจติดขัด เสียงลมแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากปาก เด็กน้อยก้มลงใกล้กว่าเดิม เขารู้สึกถึงกลิ่นเหงื่อที่ฉุนแรงและกลิ่นเลือดจางๆ ไหลมาจากริมฝีปากแตกของเศรษฐี จู่ๆเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกน ชีพจรอ่อนมากรีบช่วยทันที บรรยากาศรอบข้างเปลี่ยนไปทันที เสียงคนยืนดูดังอื้ออึงด้วยความตึงเครียด บางคนยกมือปิดปากบางคนหันหน้าหนี เด็กน้อยไม่ขยับออก เขายังคงนั่งใกล้ร่างเศรษฐี สายตาไม่ยอมละไปแม้แต่วินาทีเดียว ในใจเขามีเพียงความหวังว่าคนคนนี้ต้องรอด ทั้งๆที่เขาไม่รู้แม้แต่ชื่อของชายที่นอนอยู่ตรงหน้า เจ้าหน้าที่เริ่มทำการปั๊มหัวใจ เสียงฝ่ามือกระแทกหน้าอกดังหนักหน่วง หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะสั้นๆ ทุกคนเงี่ยหูฟังด้วยความลุ้นระทึก ดวงตาของเด็กเริ่มพร่ามัวเพราะน้ำตา ภาพรอบข้างสั่นไหวเหมือนโลกหมุนช้า เสียงผู้คนกลิ่นควันรถความร้อนจากพื้นถนน ทั้งหมดหลอมรวมกันเป็นความมืดมนอึดอัด จนเขาแทบจะขาดอากาศหายใจ แล้วทันใดนั้น เศรษฐีก็สะอึกเฮือกเสียงหายใจแรงดังลอดออกมา ดวงตาที่ปิดแน่นค่อยๆเปิดขึ้น แสงสะท้อนในตาเหมือนเปลวไฟที่กลับมาลุกไหม้อีกครั้ง เสียงโห่ร้องของฝูงชนระเบิดขึ้นพร้อมกัน บางคนตะโกนด้วยความโล่งใจ บางคนปรบมือดังลั่นถนน เจ้าหน้าที่รีบพยุงเศรษฐีขึ้นรถพยาบาล ขณะเดียวกันก็หันมามองเด็กขอทานด้วยสายตาแปลกใจ เด็กน้อยหอบหายใจ แขนขาสั่นไร้เรี่ยวแรง แต่แววตาเต็มไปด้วยความสว่าง เขามองตามร่างเศรษฐีที่ถูกพาไป ความรู้สึกบางอย่างสั่นสะเทือนในใจลึกๆ และในวินาทีนั้นเอง ท่ามกลางเสียงไซเรนที่ดังสะท้อนทั่วเมือง ใครหลายคนเริ่มซุบซิบถึงเรื่องราวของเด็กขอทานตัวน้อย เสียงกระซิบเหล่านั้นดังก้องท่ามกลางผู้คน เหมือนคลื่นที่กำลังขยายไปไกลเกินกว่าถนนสายนี้ เสียงไซเรนค่อยๆห่างออกไป แต่เสียงพูดคุยของผู้คนกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ทุกสายตาหันมาจับจ้องที่เด็กขอทาน ดวงตาเล็กๆ คู่นั้นยังเต็มไปด้วยน้ำตา เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งชุ่มเหงื่อจนเปียกแนบตัว บางคนก้าวเข้ามาใกล้ เสียงหนึ่งดังขึ้นด้วยความประหลาดใจ เด็กนี้ เขาเป็นคนช่วยเศรษฐีเอาไว้จริงๆ อีกเสียงเสริมทั้งๆที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้แต่เขากล้า คำพูดเหล่านั้นเหมือนสายลมพัดสะเทือนหัวใจของผู้คน ฝูงชนที่เคยเฉยชาเมื่อไม่กี่นาทีก่อน กลับเปลี่ยนสายตาเป็นความทึ่งและสับสน บางคนยื่นมือมาลูบหัวเด็ก บางคนหยิบเงินออกจากกระเป๋าและวางลงตรงหน้า แต่เด็กกลับไม่แม้แต่จะมองเหรียญเหล่านั้น เขามองเพียงทิศทางที่รถพยาบาลแล่นหายไป แสงแดดเริ่มอ่อนลงเมื่อบ่ายคล้อย ท้องฟ้าถูกย้อมด้วยสีส้มเข้ม ลมพัดฝุ่นเบาบางลอยวนรอบข้าง เด็กนั่งนิ่งอยู่กับพื้นถนน เสียงหัวใจเขายังดังแรงสะท้อนอยู่ในอก ไม่นานหลังจากนั้น รถหรูคันเดิมที่เศรษฐีเคยขับมาก่อนเกิดเหตุ ถูกเจ้าหน้าที่ลากออกไป ทิ้งคราบน้ำมันและรอยเบรกยาวเหยียดไว้บนถนน กลิ่นข้าวเหล็กยังคงฟุ้งกระจาย เป็นร่องรอยของความตายที่เกือบเกิดขึ้นจริง เด็กค่อยๆลุกขึ้น ขาของเขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ สายตาผู้คนยังไม่ละไป เสียงกระซิบกระซาบยังดังต่อเนื่อง ชื่อเสียงของเด็กขอทานเริ่มกลายเป็นเรื่องเล่าในทันที หญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอถือผ้าเช็ดหน้าเก่าๆส่งให้เด็ก เสียงเธอสั่น เจ้าหนูเจ้าทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก เด็กเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเขารับผ้ามาเช็ดเหงื่อและน้ำตา หัวใจเต้นช้าลงแต่ยังคงสถานด้วยความไม่เชื่อ ค่ำคืนนั้นเมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยเสียงเล่าขาน จากถนนสู่ร้านอาหาร จากผู้โดยสารรถประจำทางสู่คนขายของริมถนน ทุกถ้อยคำกล่าวถึงเด็กขอทานที่ช่วยชีวิตเศรษฐี เรื่องราวแพร่กระจายเร็วกว่าลมพัด และที่โรงพยาบาลใหญ่ใจกลางเมือง เศรษฐีนอนอยู่บนเตียงสีขาว เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ใบหน้าเขาซีดแต่ดวงตายังเปิดขึ้น ในความเงียบสงบเขากลับนึกถึงดวงตาใสซื่อของเด็กน้อย ภาพนั้นติดตรึงแน่นในใจจนไม่อาจลบเลือนได้ ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาอย่างฉับพลัน เด็กคนนั้น ทำไมเขาถึงเสี่ยงชีวิตเพื่อเรา ริมฝีปากที่แห้งแตกของเศรษฐีขยับเล็กน้อย เป็นถ้อยคำที่ไม่มีใครได้ยิน แต่เต็มไปด้วยความตื่นตะลึงและสัญญาที่ซ่อนเร้น ขณะที่อีกฟากหนึ่งของเมือง เด็กขอทานนอนขดอยู่บนผ้าใบเก่าๆริมตึก เสียงรถวิ่งดังห่างไกล แสงไฟถนนส่องลงมาจางๆ ในความเงียบเขายกมือขึ้นแนบอก ยังคงสัมผัสได้ถึงแรงสั่นของหัวใจตัวเอง และความรู้สึกแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน มันคือความรู้สึกว่า บางสิ่งใหญ่โตในชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ยามค่ำคืนคืบคลานเข้ามาเต็มเมือง แสงไฟนีออนจากตึกสูงสาดแสงระยิบระยับ เสียงผู้คนค่อยๆซาลงเหลือเพียงเสียงรถประปราย ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงดวงดาวกระจายเป็นหย่อมๆ แต่ในใจของเด็กขอทานยังเต็มไปด้วยความปั่นป่วน เขานอนมองเงาของตึกสูง เสียงลมพัดลอดช่องกำแพงเก่าๆดังวิว กลิ่นขยะที่กองอยู่ไม่ไกลลอยแตะจมูก ร่างกายเขาเหนื่อยล้าแทบหมดแรง แต่ความคิดกลับตื่นตัวอย่างรุนแรง ภาพเศรษฐีที่นอนแน่นิ่งบนถนน ภาพดวงตาเบิกกว้างของฝูงชน เสียงตะโกนและเสียงไซเรน วงเวียนไม่หยุดในหัวสมอง ทุกอย่างชัดเจนเหมือนเกิดขึ้นอีกครั้ง เด็กหลับตาลงช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหูตัวเอง มือเล็กๆกำแน่นกับผ้าเช็ดหน้าที่หญิงชราให้มา ความอบอุ่นเล็กน้อยจากผืนนั้น กลายเป็นสิ่งเดียวที่ปลอบใจเขาได้ ขณะเดียวกันที่โรงพยาบาล เศรษฐีลืมตาขึ้นท่ามกลางความเงียบ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังต่อเนื่องบีบ บีบ เพดานสีขาวสะท้อนแสงไฟเย็นชา เขารู้สึกเหมือนตนเองอยู่ระหว่างเส้นแบ่งของความเป็นและความตาย ประตูห้องเปิดออก หญิงสาวในชุดพยาบาลเข้ามา เธอเช็คสายน้ำเกลือปรับเครื่องวัดเล็กน้อย เศรษฐีเฝ้ามองด้วยสายตาเหม่อลอย จนหญิงสาวเอ่ยขึ้นเบาๆ คุณรอดมาได้ก็เพราะมีเด็กตัวเล็กๆคนนั้น คำพูดนั้นกระแทกเข้าใจกลางหัวใจเขา เศรษฐีหลับตาภาพเด็กขอทานผุดขึ้นอีกครั้ง มือเล็กๆที่สั่นแต่ไม่ยอมถอย ดวงตาที่เต็มไปด้วยความกล้าและสิ้นหวังในเวลาเดียวกัน เขาหายใจเข้าลึกความรู้สึกแปลกใหม่ก่อตัวขึ้น หลายสิบปีที่เขาครองความร่ำรวย แต่ไม่เคยมีใครเสี่ยงชีวิตเพื่อเขาเช่นนั้น ไม่มีลูกน้องไม่มีเพื่อนไม่มีใคร นอกจากเด็กขอทานที่ไม่มีอะไรในมือ กลับยอมทุ่มทุกสิ่งเพื่อช่วยคนแปลกหน้า เศรษฐีพลิกตัวเล็กน้อย แม้เจ็บแปลบแต่เขายังฝืนยกมือขึ้นแต่อกเรายังหายใจอยู่ เพราะเด็กคนนั้น เสียงพึมพำเบาราวกับคำสารภาพ ดวงตาเปล่งแสงแข็งกร้าวที่ไม่เคยมีมาก่อน เช้าวันถัดมาข่าวแพร่สะพัดไปทั่วเมือง พาดหัวหนังสือพิมพ์รายใหญ่เขียนว่า เด็กขอทานช่วยชีวิตเศรษฐีรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ ผู้คนแห่กันอ่านด้วยความสนใจ รูปถ่ายของเด็กน้อยนั่งข้างเศรษฐีบนถนน กลายเป็นภาพที่ทุกคนพูดถึง ที่ตลาดผู้หญิงกำลังขายผักยังเอ่ยถึงบนรถเมล์เสียงผู้โดยสารเล่าซ้ำๆ ในร้านกาแฟชายหญิงวัยทำงานถกเถียงถึงเหตุการณ์ ชื่อเสียงของเด็กแพร่ไปเร็วกว่าควันไฟ กลายเป็นตำนานเล็กๆของเมืองในชั่วข้ามคืน เด็กขอทานเองไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขายังคงเดินขออาหารตามตรอกซอกซอย ยังนั่งข้างถนนด้วยถ้วยเก่าๆใบเดิม แต่สายตาของผู้คนที่มองเขาไม่เหมือนเมื่อก่อน มีทั้งความอยากรู้อยากเห็น ความเวทนาและความเคารพ บ่ายวันนั้นรถสีดำเงาวับคันใหญ่หยุดลงตรงหน้าถนน ประตูถูกเปิดออกอย่างช้าๆ ชายในชุดสูทสีเข้มก้าวลงมา สายตาของเด็กจับจ้องทันที หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ และเมื่อเขาเห็นใบหน้าของชายคนนั้นชัดเจน โลกทั้งใบก็เหมือนหยุดหมุนในทันที เพราะนั่นคือเศรษฐี ผู้ชายที่เขาเพิ่งช่วยชีวิตไว้เมื่อวันก่อน ฝูงชนที่เดินผ่านถนนหยุดชะงัก เสียงพูดคุยค่อยๆเงียบลง ทุกสายตาหันมามองรถหรูสีดำคันนั้น ร่างสูงใหญ่ของเศรษฐีก้าวออกมาช้าๆ แม้ยังมีผ้าพันแผลที่แขนและสีหน้าซีดเซียว แต่แววตากลับมั่นคงและทรงพลัง เด็กขอทานเบิกตากว้าง เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ลมหายใจสะดุดเหมือนเวลาในหัวใจหยุดนิ่ง มือเล็กที่ถือถ้วยเก่าๆสั่นจนเกิดเสียงกระทบเหรียญ ความเงียบรอบตัวกลับกลายเป็นเสียงก้องในหู เศรษฐีก้าวเข้ามาใกล้ รองเท้าหนังเงาวับกระทบพื้นถนนดังเป็นจังหวะชัดเจน แต่ละก้าวเหมือนกดลึกลงบนหัวใจของเด็ก กลิ่นน้ำหอมราคาแพงแตะจมูก ผสมกับกลิ่นฝุ่นและกลิ่นเหงื่อที่คุ้นเคยของถนน เศรษฐีย่อตัวลง สายตาคมสบเข้ากับดวงตาเล็กๆที่ยังสั่นไหว ริมฝีปากเขาขยับช้าๆ เจ้าหนู ขอบใจที่ช่วยชีวิตฉัน เสียงทุ้มนั้นชัดเจนแต่แฝงด้วยความสั่นสะเทือน ฝูงชนรอบข้างฮือฮา บางคนรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย บางคนกระซิบกับเพื่อนข้างๆ ไม่มีใครเคยเห็นเศรษฐีใหญ่พูดกับเด็กขอทานเช่นนี้ บรรยากาศตึงเครียดแปรเปลี่ยนเป็นความตื่นตะลึง เด็กน้อยอ้าปากแต่เสียงกลับไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก เขาไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร เพียงแต่ก้มหน้าน้ำตาเอ่อคลอ หยดลงบนพื้นถนนเป็นรอยด่างเล็กๆ เศรษฐีเงียบไปชั่วครู่ เขามองถ้วยเก่าในมือเด็ก มองเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่งและเท้าเปล่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น แล้วสายตากลับมาเต็มไปด้วยความหนักแน่น เขายกมือขึ้นวางบนไหล่เล็กๆอย่างมั่นคง จากนี้ไป เจ้าจะไม่ต้องนั่งอยู่ข้างถนนอีกแล้ว คำพูดนั้นดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบ เสียงลมหายใจของฝูงชนขาดห้องไปทันที ทุกคนจ้องมองด้วยความตกตะลึง แม้แต่เด็กเองก็ยังไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไร เศรษฐีหันไปพยักหน้าให้คนสนิทที่ยืนรออยู่ ชายในชุดสูทอีกคนเดินออกมาจากรถ ในมือถือเสื้อผ้าใหม่และรองเท้าสะอาด สายตาของเขามองเด็กด้วยความอ่อนโยน แตกต่างจากสายตาใครๆที่เด็กเคยเจอมาก่อน เด็กตัวน้อยหายใจแรง เขาไม่รู้ว่าควรจะหนีหรือยืนอยู่กับที่ โลกทั้งใบสั่นไหวราวกับฝัน ภาพผู้คนรอบข้างที่กำลังยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย ภาพเศรษฐีที่ก้มลงมองเขาอย่างตั้งใจ ทั้งหมดปะปนจนแทบจะแยกไม่ออกว่าอะไรคือจริงอะไรคือฝัน และในวินาทีนั้นเอง เสียงหัวใจของเด็กก็เต้นดังขึ้นกว่าเดิม ดังจนกลบเสียงรอบข้างทั้งหมด เขารู้เพียงอย่างเดียว ชีวิตของเขากำลังถูกเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ฝูงชนยังคงยืนรายล้อม เสียงซุบซิบดังระงมทั่วถนน แต่ทุกคนต่างเปิดทางเมื่อเศรษฐีจับมือเด็กขอทานไว้แน่น มือใหญ่เต็มไปด้วยพลังและความมั่นคง มือเล็กเต็มไปด้วยรอยสกปรกและความสั่นไหว ทั้งสองต่างกันราวฟ้ากับดิน แต่ในวินาทีนั้นกลับเชื่อมถึงกันอย่างประหลาด เด็กเงยหน้าขึ้น น้ำตายังคงไหลอาบแก้ม ริมฝีปากขยับสั่น เขาพยายามจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความงุนงงและความหวัง เศรษฐีมองลึกลงไปในดวงตานั้น ราวกับมองเห็นเงาของตนเองในวัยเด็ก เขาเคยเป็นเด็กยากจนเคยล้มลุกคลุกคลานมาก่อน แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปความร่ำรวยทำให้เขาลืมเลือนอดีต จนกระทั่งวินาทีที่ความตายเกือบพรากลมหายใจไป ดวงตาของเด็กขอทานตัวน้อยปลุกความทรงจำที่เขาลืมเลือนให้ฟื้นคืน ตามฉันมา เสียงเศรษฐีดังหนักแน่น เขาพาเด็กก้าวไปยังรถหรูที่เปิดประตูรออยู่ ฝูงชนแตกออกเป็นสองฝั่ง สายตานับร้อยคู่จับจ้องไม่วาง เสียงแฟลชจากโทรศัพท์ดังเป็นระยะ ภาพเหตุการณ์นี้กำลังถูกบันทึกไว้ทุกมุม เด็กก้าวช้าๆ เท้าเล็กเปลือยเปื้อนฝุ่นกระทบพื้นร้อนระอุ แต่ละก้าวเหมือนก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่เคยรู้จัก เขาหันไปมองถนนเก่าๆที่เคยนั่งขอทาน มองถ้วยเก่าที่บัดนี้กลายเป็นเพียงของไร้ค่า หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา เมื่อก้าวขึ้นรถ กลิ่นหอมสะอาดของเบาะหนังตีกับกลิ่นเหงื่อที่ติดต่อเขา ความแตกต่างชัดเจนจนเด็กน้อยรู้สึกแปลกแยก มือกำชายเสื้อขาดแน่น ดวงตากวาดมองทุกสิ่งรอบกายด้วยความตื่นตะลึง กระจกใสสะท้อนภาพเมืองที่เขาเคยเห็นจากพื้นถนน บัดนี้มันกลับมองจากมุมสูงภายในรถหรู เศรษฐีหันมามองเด็กที่นั่งนิ่งข้างๆ เจ้าหนู ตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าจะมีบ้านมีอาหารและมีอนาคต เสียงทุ้มนั้นสั่นสะท้อนหัวใจเล็กๆ เด็กเบิกตากว้างน้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง หัวใจของเขาไม่เข้าใจว่าทำไมชายคนนี้ถึงเลือกเขา แต่ความอบอุ่นที่ไม่เคยได้รับมาก่อนกำลังหลั่งไหลเข้ามา รถเคลื่อนต่อออกจากถนนเก่าๆ เสียงฝูงชนที่ยังตะโกนไล่ตามแววอยู่ข้างนอก เสียงบีบแตรของรถรอบข้างค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่สม่ำเสมอ และเสียงลมหายใจสั่นๆของเด็กที่นั่งกอดเขาข้างๆเศรษฐี แสงไฟถนนทอดยาวเป็นเส้น เหมือนทางที่นำไปสู่โลกใหม่ โลกที่เด็กขอทานไม่เคยคิดฝันว่าจะได้สัมผัส หัวใจดวงเล็กเต้นแรงไม่หยุด ในดวงตายังคงมีทั้งความกลัวความสับสนและประกายแห่งความหวัง และที่เบาะข้างๆเศรษฐีใหญ่ มือของเขายื่นมาวางบนไหล่เด็กอีกครั้ง มั่นคงหนักแน่นและอบอุ่นกว่าที่เด็กเคยรู้จักตลอดชีวิต เป็นการประกาศที่ชัดเจนว่า ชะตากรรมของเด็กน้อยได้พลิกผันไปแล้ว ไม่ใช่เพียงชั่วข้ามคืน แต่ตลอดกาล รถหรูแล่นผ่านถนนสายกว้าง แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดกระทบกระจกเป็นประกายทอง เงาของตึกสูงทอดยาวลงบนถนน ราวกับกำลังปิดม่านให้กับชีวิตเก่าของเด็กขอทาน เขานั่งเงียบมองโลกภายนอกที่ค่อยๆไกลออกไป ภาพถนนเก่าถังขยะและฝุ่นควัน ค่อยๆเลือนรางอยู่เบื้องหลัง แทนที่ด้วยทิวทัศน์ใหม่ที่เขาไม่เคยสัมผัส เศรษฐีหันมามองอีกครั้ง ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่เพียงการตอบแทนชีวิตที่เด็กเคยมอบให้ แต่เป็นการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ร่วมกัน เส้นทางที่เด็กจะได้โอกาสยืนหยัดและเติบโต เด็กยกมือขึ้นแตะผ้าเช็ดหน้าเก่าๆ ที่ยังเก็บไว้แนบอก สิ่งเล็กๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงของปลอบใจ ตอนนี้กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าเขาเคยต่อสู้ท่ามกลางความมืดมน และนั่นคือพลังที่พาเขามาถึงจุดนี้ รถมุ่งหน้าไปยังบ้านหลังใหญ่ของเศรษฐี ประตูเหล็กสูงเปิดออกอย่างช้าๆ โลกใบใหม่รออยู่ตรงหน้า เต็มไปด้วยโอกาสและอนาคตที่เด็กไม่เคยจินตนาการได้ และในค่ำคืนนั้นเอง เมื่อดวงดาวทอแสงอยู่บนท้องฟ้า เด็กขอทานตัวน้อยที่เคยนอนข้างถนน กลับได้มีที่พักพิงที่อบอุ่นและปลอดภัย เรื่องราวของเขาได้กลายเป็นเครื่องเตือนใจผู้คนทั้งเมือง ว่าแม้แต่ผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดก็สามารถเปลี่ยนชะตากรรมได้ และบางครั้ง หัวใจที่กล้าเผชิญกับความกลัว ก็อาจเป็นกุญแจที่เปิดประตูสู่ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต